วันนี้เราได้เครื่องทำน้ำเต้าหู้มาใหม่ ในส่วนของน้ำอยู่ที่หนึ่งลิตร สองร้อยมิลลิลิตร แต่ขนาดของอันนี้ประมาณลิตรครึ่ง เขาก็จะมีโปรแกรมให้เลือกโปรแกรมภาษาจีน เพราะว่าเขาส่งมาจากจีนเลย ส่งมาที่ประเทศรัสเซีย เราต้องเอา Google Translate แปลเอา จีนเป็นไทย เขาก็จะมีรูปตามนี้เลยนี่น้ำเต้าหู้ นี่ทำข้าวโอ๊ต น้ำผลไม้ เนี่ยอันนี้ ทำความสะอาด เขาจะมีเมนูมาให้ในกล่องเมนูมันจะเป็นภาษาจีน เราก็ต้องเอา Google Translate แปลเอาจากจีนเป็นไทย ส่วนน้ำเต้าหู้ของเรา ใส่ถั่ว สี่ร้อย กรัม น้ำเต้าหู้ หกร้อยถึงแปดร้อย นี่ใส่ไป แปดร้อย แล้วก็จะมีปลั๊ก ถ้าของส่งมาจากจีนน่ะ ปลั๊กเขาจะเป็นอย่างนี้ เราต้องหาซื้อ ซื้อปลั๊กมาใส่ ซื้อปลั๊กมาสวมตรงนี้ แล้วก็จะมีแปรง แล้วก็จะมีถ้วยตวง ถั่ว สี่ร้อย กรัมประมาณหนึ่งกระป๋องอะ น้ำ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ หากระป๋องตวงเอา หรือว่าขวดน้ำ พอเราทำโปรแกรมอะ โปรแกรมเรากดตรงนี้ เขาก็ กดโปรแกรมไปที่เราต้องการทำ มันก็จะทำ automatic ของเขา ตัวนี้อยู่ที่รัสเซีย หนึ่งพันหกร้อย รูเบิล ของไทยไม่น่าถึงพันอะ ไม่น่าถึงพันประมาณแปดร้อย ประมาณแปดร้อยตีไป ทำน้ำ เต้าหู้นี่ประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะตอนแรกเขาจะเหมือนเขาปั่นๆแล้วก็รอๆ เขาจะเริ่มขึ้นเวลา เวลา ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนาทีอยู่ตรงนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมง มันก็จะร้อน ขึ้นมา เดี๋ยวถ้าทำออกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นี่คือเครื่องทำน้ำเต้าหู้ ทำได้หลายอย่างไม่เฉพาะแค่น้ำเต้าหู้ ทำได้หลายอย่าง ตามโปรแกรมที่เขามีให้เรา มาอยู่ต่างประเทศที่ไม่ใช่เมืองไทยอยากกินน้ำเต้าหู้ ขนาดถั่วเหลืองอะยังหาซื้อยากเลย <laughs> เขาทำงานเอง ออโตเมติกเลย เราแค่ล้างถั่ว แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่น้ำตามที่เมนูเขาบอก เสียบปลั๊ก กดเมนู ตอนนี้เสร็จแล้วเครื่องน้ำเต้าหู้ของเรา ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราเปิดเปิด เหมือนกับหม้อหุงข้าวอะ หม้อหุงข้าวเลย ก็จะออกมาตรงนี้ อ๋อ ความร้อนอะ โอ้ มีการบ่นด้วยนะ อีดอีดอืม อืม เหมือนเลย หอมเหมือนเลย เขาปั่นทั้งเม็ดเลยนะนี่ ทั้งเม็ด ทั้งเนื้ออยู่ในน้ำเลย เดี๋ยวเราลองเท เทให้ดู เทให้ดูกัน อืม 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 โอ้ รวมกันเลยทั้งเนื้อ ทั้งกาก ทั้งอะไร โอเคนะ อืม โอเคอยู่นะ ปิดไว้ ปิดไว้ ตรงจุกก็อยู่ตรงนี้ เวลาเครื่องปั่นอะ เราอย่าไปเปิดเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวโอ้โห มันกระจายเลยนะ อย่าไปปั่น อย่าไปเปิดเด็ดขาดเลย เพราะเขาต้มไปปั่นไป ต้มไปปั่นไป มันจะว่าไปมันก็เหมือนเครื่องปั่นอะ เครื่องปั่น เหมือนปั่นร้อนอะ เหมือนเลยอะ สีสันนะ ใช่เลย นี่น้ำเต้าหู้ เต้าหู้เอ่อถั่วเหลืองสี่ร้อยกรัมเอ้อไม่ใช่ถั่วเหลืองสี่สิบกรัม น้ำ หกร้อยมิลลิลิตร หกร้อยมิลลิลิตรก็ ถ้าเราไม่มีที่ตวงเราก็เอา ขวดน้ำขวดน้ำครึ่งลิตรก็ได้ กรอกน้ำเอาแล้วก็ใส่ไปอีกหน่อยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร โหเหมือนน้ำเต้าหู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่าผ่านไหมเครื่องทำน้ำเต้าหู้มาจากจีน ราคาเขาโอเคนะ มันได้นะสำหรับคนที่แบบงบน้อยอ่ะอยากลองอ่ะมันก็ไม่ได้แพงมากนะ บ้านเราใน เว็บไซต์น่าจะมีขายอยู่ ชิมชิมให้ดูตอนนี้ เอ ตอนที่นี่ปั่นนี่ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่ถ้าคน ชอบหวานนะนะ ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาล จะใส่ในนี้หรือว่าจะใส่ข้างนอกก็ได้ แต่จะให้ดีใส่ข้างนอกอ่ะเราจะได้ดูรู้รสชาติ อืม บางทีรสชาติเขาอาจจะแบบ มันไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอันนี้มันจะมีกากรวมอยู่ด้วยกากถั่วน่ะ แต่ที่เขาทำขายเขากรองเอาแต่น้ำใช่ไหมกากเขาเอาทิ้ง มันก็จะมีกากรบกวนเราหน่อยเวลา เรากินน่ะเราดื่มเนี่ย มันเหมือนกับ มีน้ำเต้าหู้ผสมกับ กาก นิดหน่อย มันเข้มข้นไหมมันก็ มันก็พอให้หายคิดถึงได้แต่ว่าหอมเหมือนที่เขาขายไหมมันก็ไม่หอมไม่หอมเท่านะ ถ้าจะให้ หอมเพิ่มเอา ใบใบเตยเนี่ย เอาใบเตยอ่ะปั่นทั้งเอาใส่ไปทั้งใบเลย เพราะว่าใบเตยเขาก็กินได้อยู่แล้วเนาะปั่นไปทั้งใบเขาจะเป็นสีเขียวเนาะ อืมก็โอเคนะ หายคิดถึงนะสำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศ แล้วปั่น ปั่นได้ธัญพืชอะทุกอย่างอะเรามาดัดแปลงเอาถั่วก็ได้ถั่วก็ได้ถั่วที่เราต้องการน้ำอะ ปั่นธัญพืชเอา ปั่นน้ำผลไม้ก็ได้ ได้หมด รสชาติก็อืม พอกินได้นะแต่ก็ไม่ถึงว่าอร่อย แต่หอมก็หอมถั่ว อืมหอมถั่วเหลืองอยู่นะ โอเค วันนี้เรามา รีวิวเครื่องทำน้ำเต้าหู้ จากห้าดาวใช่ไหม เราให้สัก สามดาวอะ ให้สามดาวสำหรับเรานะ สำหรับทำออกมาแล้วรสชาติขนาดนี้นะ ให้สามดาว